สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วก็ต้องต้อนรับกันหน่อย ดื่มเก่งไหมล่ะ
ทุกคนเข้าใจผิดนะคะว่าคำว่าแควอ้อมไม่ได้พูดแบบนั้นนะเขาเรียกว่าแควอ้อมแควอ้อม
โชคดีนะคะ วันนี้ซื้อสองกระป๋องเหรอคะ
อันนี้เอาแบบขำๆนะคะไม่ได้จริงจังนะแควอ้อม แคว อ้อม ตอนที่น้องพิมพ์พูดแบบนี้แ
แฟ อ้อมลูก
ม่เข้าใจผิดแควอ้อมแคว
เฮ้ย น่าเกลียด
อันนี้ไม่ได้จริงจังเนาะ หลายๆคนถามว่าอันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะคะแค่ปากกาเขียนเฉยๆ
ดื่มตามสบายเลย
เดี๋ยวล้างสบู่ก็ออกแล้วนะคะ
10กระป๋องถึงจะเมาแต่นั่นมันอีก
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยเนาะ เดี๋ยวถ้าน้ำพิมพ์ว่างๆแบบมีเวลาจริงๆ เดี๋ยวมาอัดร้อยๆคลิปเลยเนาะ วันเว้นวันนะคะ
ถ้าใช้วิธีนี้แค่เบียร์กระป๋องเดียวก็พอแล้ว
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย ไปแล้ว